สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของการลบเช่นเคยนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ เรื่องของการลบ การลบคืออะไรนะคะ คือการหักออก การเอาออกไปใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูเชื่อว่าเด็กๆน่าจะจำได้แล้วล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขออนุญาตพาเด็กๆไปดูตัวอย่างกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะเด็กๆ คุณครูมีขนมโดนัทค่ะ คุณครูมีโดนัทนะ คุณครูมีกี่ชิ้นคะ นับสิหนึ่ง ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดค่ะ มีอีกค่ะ สอง และก็ สาม ใช่แล้วค่ะ คุณครูแอนมีโดนัทอยู่สามชิ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม คุณครูอยากแบ่งให้ แบ่งให้เด็กน่ารักไปหนึ่งชิ้นค่ะ แบ่งให้คือการเอาออกนะคะ หรือการลบนั่นเองค่ะ คุณครูแบ่งให้เด็กน่ารักไปหนึ่งชิ้นและเราจะเหลือโดนัทอยู่กี่ชิ้นคะ หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ เพราะว่าชิ้นที่สามเราเป็นไงคะ แบ่งไปแล้วนะคะ ให้คนอื่นไปแล้วเราก็เหลือแค่สองชิ้นนั่นเองค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์แนวตั้งหรือโจทย์แนวนอนนะคะ มันก็ทำเหมือนกันหมดนะคะ วิธีการนะคะ ดูคำสั่งค่ะ หน้าห้าสิบสามนะคะ เขียนกากบาททับภาพเท่ากับจำนวนที่เป็นตัวลบ แล้วก็เติมคำตอบลงในช่องว่างเหมือนเดิมค่ะ คำสั่งตัวเดิมเลยนะคะ เรามาดูข้อตัวอย่างค่ะ ข้อตัวอย่างมีเป็ดอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเป็ดทั้งหมดห้าตัว คือตัวตั้งนี้นะคะ จำนวนทั้งหมดคือตัวตั้งนะคะ หักออกไป หนึ่ง สอง สาม หรือลบนะคะ ลบสาม คือจำนวนนี้นะคะ กากบาทคือเอาออกหักออกหรือลบนะคะ สาม ถูกต้องค่ะ เหลือที่ไม่ได้กากบาทอยู่ หนึ่ง สอง เหลือสองนะคะ ที่ไม่ได้กากบาทเราก็เติมด้วยเลข สอง ลงไปให้ตรงกันเลยนะคะ เปิดมาอีกหน้าหนึ่งนะคะเด็กๆ ยังมีอีกหน้าหนึ่งค่ะ เป็นการลบเลขในแนวตั้งเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆช่วยไปเตรียมอุปกรณ์ อะไรก็ได้ค่ะที่มันสามารถนับได้นะคะ อย่างเช่นไม้ตะเกียบ หรือจะเป็นดินสอ หรือจะเป็นสีเทียนก็ได้นะคะ หรือสีไม้ก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้คุณครูขอนำสีเทียนนะคะ มาแทนสื่อในการนับให้เด็กๆดูนะคะ อ้าว ดูตรงนี้นะคะ ได้สีเทียนมาเรียบร้อยแล้ว เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยค่ะ เก้า ลบสี่เอ๊ะมันเหลือเท่าไหร่นะจริงๆแล้วนะคะเด็กๆวิธีคิดนะคะมันมีมากมายหลายวิธีเลยนะคะแต่ว่าวันนี้คุณครูขอให้เด็กๆใช้สื่อหรือคุณครูขอนำสื่อมาให้เด็กๆใช้นะคะให้เด็กๆดูแล้วเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะคุณครูนำสีเทียนมาทั้งหมดเก้าแท่งจริงหรือเปล่านะคะนับดูสิคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและ เก้าอ่าเก้าจริงด้วยนะคะคราวนี้ลบสี่แปลว่าเอาออกไปเท่าไหร่คะเอาออกไปสี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะเหลือเท่าไหร่คะเหลืออยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลือห้าใช่ไหมคะเราก็มา เติมเลขห้าตรงนี้เลยค่ะเติมเลขห้าลงไปนะคะ นี่เลย แบบนี้ค่ะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะต่อไปเก้าลบห้าค่ะเช่นเดิมค่ะเรามีสีเทียนอยู่ทั้งหมดเก้าแท่งนี่นะเอากลับไปเหมือนเดิมค่ะแบ่งออกไปห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่แบ่งออกมาห้าแล้วนะคะเหลือเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่เหลือสี่เราก็กลับมา เขียนเลข สี่ได้เลยเติมเลขสี่นะคะ นี่เลยค่ะง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะต่อไปค่ะแปดลบเจ็ดอ่ามีแปดใช่ไหมคะเมื่อกี้สีเทียนเรามีเก้าเอาออกเท่าไหร่นะถึงจะเหลือแปดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าแปลว่าเราจะต้องเอาออกไป หนึ่งแท่งนะคะเราก็จะมีสีเทียนอยู่แปดแท่งค่ะหักออกไปเจ็ดแท่งเลยค่ะเด็กๆเอาออกไปฝั่งนู้นบ้างนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอาไปเจ็ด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 แน่ไปแล้วเจ็ดค่ะเหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่เท่าไหร่คะเหลือหนึ่งค่ะเราก็มาเติมเลข หนึ่งลงไปเลยเดี๋ยวนะคะ เติมเลขหนึ่งลงไปตรงนี้เลยค่ะต่อไปค่ะโจทย์ข้อต่อไปนะคะ กลับไปเหมือนเดิมค่ะ เก้าลบสามเหลือเท่าไหร่คะ เก้าลบสามเราก็เอาไปคืนอีกหนึ่งค่ะเมื่อกี้มีแปดเนาะเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเก้าเอาออกไปสามค่ะหนึ่ง ส สอง สาม นี่นับดูสิคะเหลือเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกค่ะเราก็ เติมเลขอะไรลงไปคะ เติมเลข หกลงไป นี่เลยนะคะ เขียนให้ตรงกันนะคะเลขหกค่ะแบบนี้ค่ะเด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมลูกโอ้เยี่ยมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันอีกสามข้อนะคะมีจำนวนแปดลบห้า แปดลบหกแล้วก็แปดลบสามนะคะเอาสีเทียนเรามาเหมือนเดิมค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะเอาออกไปหนึ่งนะคะ ออกไปหนึ่งนะคะ แปดลบห้าค่ะ อ่าแบ่งออกไปห้าค่ะหนึ่ง สองไปแล้ว สาม สี่และห้านะคะ แบ่งไปห้าเลยค่ะ เหลือเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สามเหลือสามนั่นเอง เราก็มาเติมตัวเลขสามใส่ลงไปตรงนี้เลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะต่อไปเรามาดูข้อต่อไปนะคะแปดลบหกค่ะมีอยู่แล้วแปดใช่ไหมคะเอาออกไปหกค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือเท่าไหร่คะเหลือหนึ่ง สองเหลือเท่ากับสองนั่นเองเราก็เติมเลขอะไรลงไปเอ่ย เติมเลขสองใส่ลงไปตรงนี้เลยนะคะข้อสุดท้ายค่ะแปดลบสามข้อสุดท้ายในการที่จะทำร่วมกันนะคะเดี๋ยวที่เหลือให้เด็กๆไปทำเองค่ะแปดลบสามค่ะมีอยู่แล้วแปดหักไปสาม หนึ่ง สอง สามพอแล้วนะคะสามแล้วนะคะ เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลือห้าเราก็เติมเลข ห้าใส่ลงไป เนี่ยค่ะเติมให้ตรงเลขเลยนะคะ ที่เหลือให้เด็กๆไปทำเองนะคะเหลืออีกสองแถวคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่ๆเลยค่ะเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนแบบฝึกหัดที่เราทำไว้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นำมาส่งนะคะ